สำหรับซองที่สี่นะคะทานประมาณสองทุ่มนะคะ วันนี้ตื่นสายนิดนึง ก็คือประมาณหกโมงอ่ายี่สิบนะคะ เดี๋ยวทำอาหารเช้าให้ลูกก่อน เดี๋ยวมาออกกำลังกายค่ะ วันนี้นะคะเราจะเดินคลิปนี้กันนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้นะคะประมาณสามสิบนาทีนะคะสวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะทำงานบ้งงานบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นซองที่สี่ใช่ไหมคะซองที่สี่ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะคะก็คือแบบว่าถ่ายตอนเช้าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ ไม่มีความรู้สึกที่จะต้องปวดบิดในการถ่ายอะค่ะนะคะสามารถถ่ายได้อย่างเป็นธรรมชาติ <laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาบอกราคากันบ้างนะคะคาลิสโปรไบโอติกนะคะราคาข้างกล่องจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าสิบ บาท นะคะราคาข้างกล่องนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทอะไรอีกแล้วเรามีปัญหากับแสงสี นะคะจำนวนหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบซองนะคะรับประทานได้สิบวันกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาช่วยดูแลลำไส้ปรับสมดุลในลำไส้ด้วยจุลินทรีย์ตัวดีนะคะก็คาลิสโปรไบโอติกตัวนี้นะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบซองนะคะ หนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทสามารถสั่งซื้อหรือหาซื้อได้ในร้าน Eve and Boy ทุกสาขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเกือบจะสามทุ่มเลยมาช้ามาก ได้เวลาค่ะ ดีเลยอะกำลังหิวที่ช้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัดคลิปอะค่ะ ตัดต่อคลิป ก็เลยช้า ตัดคลิปทำ YouTube เพลินค่ะ วันนี้ขอเป็นกินแบบปกติกรอกปากไม่ไหวค่ะ เราเอาว่าคนให้ละลายเยอะๆแล้วมันจะได้แบบว่าอร่อย
I'm sorry. It's nothing at you.
อืม รสชาติมันสดชื่น กินแบบนี้ดีกว่า ปลอดภัย ซองนี้นะคะ ซองที่ห้าแล้ว เราเหลืออีกห้าซองก็หมดแล้ว คลิปต่อไปนะคะ มาดูว่ากินซองที่ห้าแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะออกกำลังกายรอดไหม <laughs> วันนี้เราไปเลือกคลิปหนักเกินไปนะคะ ก็เลยออกกำลังกายไม่รอดได้แค่สิบห้านาที เราชมคลิปหน้านะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะ